สวัสดีครับ
และตอนนี้เราอยู่กับเกม
Kill It with Fire 2 ครับ
ฆ่ามันด้วยไฟ
เย้
ใช่
ตายอย่างสไปเดอร์แมน
เขียด โอเค
เขียนกันนะ
นี่ก็เป็น
มันเกี่ยวกับอะไรเกมเนี้ย
DEMO
เอ้ยอะไรเกี่ยวกับ demo ได้ไง ไม่ใช่เป็น
ไม่เกี่ยวกับอะไรเกมเนี้ย
ให้น้องฮอตเล่าให้ฟังดีกว่า
เวอร์ชัน demo นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน demo ภาค2
อ้าวแล้วเกมเกี่ยวกับอะไร
อ้าว อ๋อเกี่ยวกับอะไรเหรอ อ๋อโอเคเกี่ยวกับเป็นเดี๋ยวพวกเราจะจำลองสถานการณ์ว่าเราเป็นคนเข้าไปจัดการแมงมุมในบ้านหลายหลังแล้วกัน
ก็คือเป็นบริษัทรับกำจัดแมงมุม
ก็คือ ใช่เป็นบริษัทแล้วก็จัดแมงมุม แต่ว่าวิธีการฆ่าของพวกเรานั้นมันจะไม่ใช่แบบการไปฉีดยาฆ่าแมลงไม่ใช่
ใช้ไฟเหรอ ตามชื่อเกมปะ
จะไปฉีดยาฆ่าแมงมุมโดยตรงเลย ไม่ใช่การฆ่าแมลง
อ๋อ ก็คือปกติเนี่ยเราจะใช้รองเท้าเนี่ยในการตีแมงมุมใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตี ใช่ใช่เป็นโปรอะไรว่าไป
ตีบ้างบี้บ้างบางคนก็จับมากินบ้างแฮ่
แต่เนี้ย ตามชื่อเกมเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
อะไร
ซึ่งเกมนี้มันเล่นได้ทั้งหมดกี่คน8คนปะ
8 คนครับ player
ซึ่งตอนนี้มันยังอยู่ใน demo อยู่ก็ยังเล่นฟรี ก็คิดว่าช่วงที่ลงคลิปเนี่ยก็น่าจะเป็น
ใช่
demo อยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ว่ามันเข้าไปที่ Steam
ชื่อเกมอะไรนะครับไป
ตรงไหน
ระวังจำหน่ายเมื่อไหร่อ่ะ
มีวันจำหน่ายวางแผนไว้ในปีนี้ครับยังไม่ได้บอกนะว่าเป็น วันไหน
โอเค
โอเค
ตอนนี้เราอยู่กันบนยานแล้ว
อ้าว
จากที่เราเปิดคลิปไปอ่ะตอนแรกอ่ะเราเข้าห้องผิดกันเราไปเข้าเป็นแบบว่า
อุ้ย
Spider Hunt ก็คือว่าอันนั้นน่ะมันจะเป็นการสร้างห้องเล่นแบบว่าจะมีคนเป็นแมงมุมและมีคนเป็นคนฆ่าแมงมุม
อ่า
ส่วนอันเนี้ย ถ้าเราจะเล่นแบบ co-op กันได้เนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องมาเล่นโซโล่ก่อนมันจะมีด่านโซโล่ให้เล่น พอเราเล่นมาถึงในยานแล้วเนี่ยเราถึงจะมา
ใช่
co-op ด้วยกันได้แล้ว เราสามารถกดไปที่ main menu และ กด co-op กันได้เลยมันจะเป็นยังไงบ้าง
มา warp ตรงนี้
มา
warp ตรงนี้โอ้ย คนไม่ใช้
เอ้ยเปลี่ยน
warp
นี่มา warp มา warp มา warp เข้า warp นะนี่เรา warp มาห้องนี้ละ
นี่เราอยู่ห้องแหล่งพลังงานของยานนะทุกคน
แล้วไหนต้องทำยังไงต่อ
นี่เดี๋ยวเราจะขับรถถังคันนี้ไปสู้กับแมงมุมครับ
เฮ้ยไม่ใช่โอ้โห
ถังวะ
อ๋อ
เอารถถังไปสู้เลยเหรอ
ไหนบอกว่าเป็นยานไง
ไม่ใช่เหรอ นี่มากดปุ่มนี้ Start
มาทุกคน
ปุ่มอะไรอะ
พร้อมมาสตาร์ทอะไรกันเลย
Activate นี่แล้วก็เข้า warp ไปเลย
โหแมงมุมเยอะมาก
ยัง
เฮ้ยผมเห็นแมงมุมแล้วพี่ไม่เห็นเหรอ
พี่ไม่เห็นนะ พี่เห็นแต่อยาก
อ้าว
ใยแมงมุมใยแมงมุม
ใหญ่
หายไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยพี่อุ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
แมงมุมเต็มเลยเราต้องทุบเราต้องทุบเนี่ย
ฆ่ามันฆ่ามัน
พี่เอาปืนยิงพี่เอาปืนยิง
ฆ่ามันฆ่ามัน แมงมุมไปไหน
เฮ้ยแมงมุม
ปืนมัน ยิงผมปะเนี่ย
เอ้ย
เปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ย
นี่ตีตีตี
ตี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 ตัวตีมัน
ตีตีตีให้หมดเอ้
เกมนี้บอกก่อน
มันตายแล้วนะ
ยแมงมุมตัวเบ้อเลย
นะใคร
ตายแล้ว
กลัวแมงมุมนี่
อุ้ย
ชอบนะ
ปิดดีกว่า
โอ้ย
ปิดคลิปไหม
สนุกเลยละใครกลัวแมงมุมอ่ะ โอ้ยโอ้ย
เกิน
นี่
ร้อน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 
อ่าฮ่า
โอ้เราเริ่มเผาเลยเหรออุ้ยนี่
ถึงก็ใส่เลยมันถึงก็ใส่เลย
แน่นอน
เมื่อกี้เหมือนเห็นใครแปลงร่างอะไรเอาหายไปไหนละ
เฮ้ยมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่มันตัวใหญ่
แมงมุมตัวใหญ่
ใหญ่แค่ไหน
ตายแล้วตายแล้วผมข้ามแล้ว
ไหนไหน มีภารกิจเผานะเผาหยักใหญ่
อ๋อมันบอก เผาอะไร
เผาหยักใหญ่
โอเคอันนี้ไงก็เผาไปเลยเนี่ยเอาแต่ว่าเอาปืนมาจากไหนอ๋อ
นี่
โอเค
คือทำไมเดี๋ยวพี่ทำไมผมไม่มีของเลยวะ
ฮะ
กด Q ค้างกด Q ค้างกด Q ค้าง
แล้วก็ให้มันมาอยู่ในช่องเหรอ
ไม่แน่ใจของพี่มันไม่ได้มาอยู่ในช่องอ่ะ
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
เผาเว็บเผาเว็บ
โอ เค
Sorry I get it
เสร็จหมดแล้วเผาเว็บเสร็จแล้วเว็บก็คือใยแมงมุมมาแหละ
อ้าว
ใช่ใช่
ต่อไปให้หา stolen อะไรเนี่ย Data Chip เฮ้ยพี่
ครับครับครับ
อะไรเนี่ย
ผมล้มผม
อะไร ฮะ
เป็นไรไม่รู้
รู้ได้ไง
ลบได้ไงไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
โดนแมงมุมกัดหรือเปล่า
แมงมุมกัดแล้วเหรอไหนอะ
แล้วผมตายเลยเหรอ
ไหนอะอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ผมหายตัวเหรอ Make player
อ้าวผมตาย เอ้า
เอ้าอะไร
เออน่ะ
ผมตาย
เอ้าอะไรกันอะ
อ๋อผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วแมงมุมฆ่าพี่ไม่แมงมุมแมงมุมนั่นไง
มันบอกว่าหา
อ๋อมันคือแมงมุมเว้ย
อ๋อ
อ๋อ
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้คือแมงมุมเหรอ
ฮะ ฮะอะไรนะ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
เพื่อนบ้านมึงเรียกแมงมุมเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งกลายเป็นเนี่ย ยิงมาดิ เฮ้ยมันปล่อยไก่พิษถอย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 
อีบ่อย
เออ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีต้องหาเทียน
เฮ้ย ให้หา เอ้าผมโดนอีกแล้วถ้าผมโดนอีกแล้วอ่ะ
เอออุ้ยเอาพี่โดน
โดน
ก็ถึงบอกไง
เห็นว่ามันไวมากเลย
หาเทียนอีกอันหนึ่งอะได้เลย ใครจามเมื่อกี้
อยู่หน้าห้องผมทำไงดี
ไม่มีหรอกลองเปิดประตูเลย
เฮ้ยมันไปแล้ว มันออกสายแล้ว
เราต้องจำว่าเทียนอยู่ตรงไหนบ้างมีเทียนตรงนี้แล้วหนึ่งใช่ไหม
โอเค
แล้วก็ทางนี้อีกหนึ่ง
แล้วก็ทางนี้ด้วย
เนี่ยตรงนี้อีกหนึ่งมาเริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม
ไปละ
เอ้าทำไมเจอเลยอะ
แล้วไง
ห้ามวิ่งเหรอเอาใหม่นะหนึ่งสอง
มาแป๊บนึง
พร้อมยัง
เดี๋ยว standby ก่อนผมจะจำก่อนเพราะว่ามันมี3เทียนใช่ไหมพี่อีทไม่ต้องทำอะไรผมจะวิ่งจุด2เทียน
โอเค
อ่ะพี่กดเลย
เอายังเนี่ย
อ่ะ
เอาเด
อ่ะ พี่ล้ม
อ่ะผมเป่าละผมเป่าละ
อ่ะเสร็จแล้ว
เออเนี่ยแค่นี้แหละ
เฮ้ย
แค่นี้เอง
เออบอกแล้วมันพี่ต้องไม่ต้องทำอะไรพี่ทำไม่ทันอยู่แล้ว
เนี่ย เออพี่แทงให้
เออเอาจริงๆเกมนี้ก็เหมือนเป็นเกม puzzle เหมือนกันนะ
puzzle นะมีอะไรให้กงให้แก้ไขนะไม่ใช่ค่ายมุมอย่างเดียวนะ
มันไม่ใช่เกมเออใช่มัน ใช่มันไม่ใช่แค่แมงมุมอย่างเดียว
เหมือนเราต้องปรุงยาปะ
นี่ตีอุ้ย อุ้ยตีอุ้ยแมงมุมก่อนนะเอ้ย
มี
ไปไหนแล้วอะ
เหมือนเราต้องปรุงยาปะทุกคน
เฮ้ย
spider potion อะนี่ไง
ไหนอะพี่
ลองดูลองดูลองดู
มันมีนี่ไงมีวิธีอยู่เนี่ยโอ้นี่ไงส่วนผสมอะ
อ่า
เราสามารถทำอะไรกับขวดนั้นได้บ้าง
ใช่ไหม แล้วนี่ก็บอกว่าให้ใส่ไอ
อุ้ย
เราไม่มีหม้อน้ำแล้ว
พี่ระเบิดเลย
อ๋อต้องให้ใส่ลงไปในนี้ถูกไหม
ใช
ใช่
มานี่มานี่มาออกมาออกมา
่
จะ
ออก
reset ห้องให้ โอเค
เฮ้ยแค่นี้ก็ได้แล้วเหรอเอ้ยยาเวทมนต์ปะเนี่ย
reset ห้อง reset
ถ้าพี่ทำได้ขนาดนี้เราไม่ต้องมาปรุงยาแล้วนะ
อ่ะ
reset ห้องไป
<laughs> ก็เนี่ยมันบอกว่า reset
ทำไมเราไม่ อ่านก่อนนะ
นี่ไงมันบอกว่า leave ห้องแล้วก็ปิดประตูเนี่ยหรือพี่ต้องหรือเราต้องจุดไฟวะ
ไหนอ้าวยังไม่เสร็จเลยพี่
อ้าว เนี่ยหรือเราต้องจุดไฟก่อนเนี่ยรอบ
อ่า นี่ไงมันมีนี่เอ้ยนี่ไงมีไฟเอ้ยจุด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 เออนี่ไง
นี่ไงมาทำให้มาเดี๋ยวมันก็เคี่ยวได้เดี๋ยวมันก็เคี่ยวได้มา
โอเค
ๆแล้วก็แอดดวงตา
เมื่อกี้อันแรกอะไรนะ
แอดดวงตาดวงตาไปไหนแล้ววะ
เอ้ามัน เอาเราใส่อันแรกไปแล้วเหรอ
อ้าว
ใครใส่อะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ้าว อะไรวะ
จริงๆผมไม่ได้ใส่เมื่อกี้
หรือต้องมีคนเคี่ยวคนนึงเหรอ
ใช่เหรอ
มันใช่ที่ไหนแล้วกด E
อ๋อเหรอ
<laughs> จุดไฟใส่แล้ว
ไม่เชื่อได้ไหม
เอาดวงตามาใส่ดวงตา
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
มันมืด
มึงสอนกูทุบกระจกทำไมในเมื่อมึงไม่ทำให้กระจกทำไมให้ดู
พี่ว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ
ผมว่าดวงตามันน่าจะอันนี้ปะ
ช้อนอยู่ไหน
น่าจะเป็นดวงตาเดี๋ยวดูก่อนมีดวงตาแบบไหนบ้าง อันนี้ปีกผีเสื้อ
คนท่าอะไรวะเนี่ย พี่เห็นช้อนผมปะ
เห็น
มันเป็นยังไง
เห็น
มันหมุนเป็นบีบอยเลย
<laughs> อันนี้ <laughs>
<laughs> ก็เรียกว่าเคี่ยว
จะทำอะไรอ่ะ
ก็เคี่ยวน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวถังก็จะระเบิด
ไม่ระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวมาตักได้ปะ มันตักได้ไหมมันตักอันนี้ใส่ได้
ใครทำอะไรอะ
ใครทำอะไร ใครทำอะไรเมื่อกี้ เคี่ยวนานไปเหรอ เฮ้ยทุกคนมาช่วยจัดการแมงมุมห้องนี้หน่อยดิ
ไหน
ถูกไปละ เผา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  โห โอ้ยพี่ผมโดนแมงมุม ไปไหนละ เออ โอ้ตายหมดเลย นี่เราเปิดนี้ได้
ไหน อ๋อ
โอเค ไหนดูดิอันนี้คืออะไร
นี่อะไรอ่ะ
เราจะกลับไปที่ห้องเดิมเราจะกลับไปที่ห้องเดิม
พี่เจอ iPhone อ่ะ
ใช่เอาเหมือนกันเหมือนกันเจอเหมือนกัน
ถ้าจุดอันเดียวได้ไหมจุดอันนี้อันเดียว อ่ะลองนะลองจุดอันเดียวอันนี้อ่ะ ใส่ไปยังจุดอันเดียวพอ
เนี่ยใส่ไปแล้วเนี่ยโยนไปแล้วเนี่ย
เข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ เนี่ย
เอ้า
แล้วก็ด้วง
เอาละ
ถอยได้ เฮ้ยไม่โดนอันเนี้ยไม่ลง เนี่ยลงไปแล้วเนี่ยสามอันเนี่ย
ลงมายัง เอ้า รอน้ำเป็นสีน้ำตาล
ต้มจนเดือดใช่รอจะเป็นสีน้ำตาล
อ่าฮะแล้วไงต่อ ใส่มัดรูม
ไม่รู้มันให้เรา
ใส่มัดรูมสมอลมัดรูมพี่หยิบมาแล้ว
ใช่
อ๋อพี่ว่า
เพิ่มเห็ดแล้วต่อไปก็เห็ดขนาดเล็กหนึ่งอัน
พี่รู้แล้ว พี่ว่าเราใช้ไฟแรงเกินตอนแรกอะหรือเปล่า
รอ
เออ
ก็เป็นได้นะ
เออ
แล้วนี้มันเราอันนี้เราก็ต้องใช้ไฟแรงแล้ววะเพราะว่า
ก็เป็นได้
เออจนกว่าจะสีน้ำตาลอะเออ
มันใส่วัตถุดิบไปแล้ว
สุดยอด
โอ้มันมีเกี่ยวกับเรื่องไฟด้วยอ้าว
อ้าว
แตก
หรือต้องใช้
again
ทีละสองเหรอ ไม่ควรเปิดสี่ไฟอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
อาจจะเป็นไปได้ลองดู
อ่า
ใช้คำว่าเคี่ยวมันต้องใช้ไฟเบาไฟอ่อน
ดูซิมีมันไหม
เออไฟ
อ่า
สองไฟอ่ะสองไฟ
ใช่อ่ะยิ้มหน่อยผมถ่ายรูปแป๊บนึง
มายิ้มหนึ่งสองสามแชะโอ้
เออ โอเค
อ้าว
โยนมาทำไม
<laughs>
โอเค
อ๋อ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองค่อยๆอ่ะได้
ผมใส่ไปแล้วหนึ่งอัน
โอเค
แล้วก็ปีกผีเสื้อ
อ่ะ ปีกผีเสื้อ
ปึ๊บ ใส่ไปแล้วสองอันแล้วก็ด้วง
โอเค อ่า
ใส่ไปแล้ว
โอเค รอจนกว่าจะสีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะ
เออคนไปคนไปอ่า
ช้อนละลาย เฮ้ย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 
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยทำอะไร
ทำไมเขารุนแรงจังเลย
ก็จะคนไงแต่มันคนไม่ได้อะ
ไม่ได้ตีหม้อเอ้ยคนเดี๋ยวคนตีหม้อเราอะ
เออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แปลก
ไม่ใช
เฮ้ย่ อ้าว
อ่ะ
ๆใส่ปีกผีเสื้อไปยัง
แล้วก็ด้วงซะ
พี่ใส่ด้วง โอเค อ่ะลองเร่งไฟอีกสักอันอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ต่ำ
ได้
เอา
อ่ะมันเป็นสองแล้วตอนนี้สองแล้วนะปี
เอาสาม
ไฟอ่ะ
สามตอนนี้สามอยู่
เอาสามเออสามสาม
อ่ะสามแล้ว
สามอยู่สามอยู่ใจเย็นใจเย็นเคี่ยวไหม
โอเค ลองดูลองดูจะเปลี่ยนไหม อ่านี่ไง
เฮ้ยเปลี่ยนแล้วนี่ไง
เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว
แค่ชูขึ้นมาก็เปลี่ยนเลย
เอ้ยยาต้องทำ
ยังเป็นธรรมดา
ต่อไปใส่อันนี้ใส่อะไรนะมัสลูมเนี่ยเห็ดเล็กเห็ดเล็ก
นี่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 พี่เอา
มัสลูมมัสลูม
อ่ะใส่เล็กไปใส่ไป
ใส่
ใส่เลย
เอ้า
อ๋อเราลืมเบาไฟเราลืมเบาไฟก่อนใส่
เรียบร้อย
เฮ้ยพี่เบาไปแล้วนะหรือไม่ต้องเบาวะ
ยังเมื่อกี้มันยังสามอยู่เลยพี่
เฮ้ยพี่เบาไปอันหนึงแล้วนะ
ใช่เหรอ
แสดงว่าไม่ต้องเบา
เออแสดงว่าไม่ต้องเบา
แสดงว่ามันไม่ต้องใช้ไฟเบาเลยพี่ถ้ามันเดือดแล้วอะ
อ่ะโอเค
อ่ะ
อันนี้สองนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ดวงตาของฉันนั้นมืดมิด
ใส่ยัง
เอ้ยไม่ลงยัง
โอเค อ่ะ
ใส่ไปแล้วหนึ่งอัน
พี่รอใส่ด้วงอ่ะ
เดี๋ยวผมใส่ปีกผีเสื้อก่อนเนี่ยนะ
โอเค
ปึ๊บ
ปีกผีเสื้อใส่ไปแล้วอ่ะพี่ใส่ด้วงไป
แล้วก็ใส่ด้วง
อ่ะโอ
อ่
โอเค
เค
า
แล้วก็เพิ่มไฟเป็นสาม
อ่า
เพิ่มกำลังไฟโอเค โอ
อ่าน้แปล
มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยโอ้มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึย
อ่านต่อ ไม่ผมต้องถือช้อนนี่
พี่รอใส่เห็ดอ่ะ
โอ้เปลี่ยนแล้วไปใส่เห็ดไป
นี่ผมต้องถือช้อนก่อนนี่เป็นไง
ปึ๊บ
เออ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดไม่ต้องเบาไฟ
แล้วไงต่อ
ต่อไป ต่อไปก็บอกว่า
อ๋ออันเนี้ย
นำไปต้มจนกระทั่งยาเป็นสีน้ำเงิน
คั่วคั่วคั่วช้อนคั่วอยู่ไหนคั่วดิ
โคเลโคเลเหรอโคเลโคเลเหรอ
เออคั่วคั่วอ่า
มันไม่
ใช่ใช่
น่าจะคั่วไม่ได้ปะได้ปะ เอ้ยได้ปะ ได้เหรอ
ไม่รู้ว่ามันบอก rolling อ่ะ
รอบน้ำเป็นสีน้ำเงินรอบน้ำเป็นสีน้ำเงิน
ไป เออนั่นแหละ คนเข้าไป
พี่ใช้อะไรคนอ่ะพี่ใช้อะไรคน
คนเข้าไปคนเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วพี่ใช้อะไรคนน่ะ
ฮะ
ก็ช้อนไง
ไม่เห็นมีเลยผมทำอะไรไม่ได้เลย
นี่ไงกระบวยไงฮอตทำอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอผมไม่เห็นฮอตถือกระบวยอ่ะ
นี่คนไป
อ้าว
หมุนไปหมุนไป นี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยมาแล้วน้ำเงินแล้ว
แล้วไงต่อ
ต่อไปก็คนให้เข้ากันอย่างแรงจนกระทั่งน้ำเปลี่ยนเป็นสีส้ม
เอาคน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 เข้าไป
อ้าว
คนเร็วฮอตคนเร็ว
เอาแล้วแผนกคน
คนแรงๆคนแรงๆ มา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 พี่เองมา
มันได้แล้วมันได้แล้วเนี่ยดูรอรอเลย
ไหนเราไม่เห็นส้มเลย
เฮ้ย
ยัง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 
ยัง
เอาแล้ว พีทเขาขอบหลังทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่า
เปล่าเอ้ยเปลี่ยนแล้วนี่ไง
นี่ไง โอ้โ
เฮ้ย
นี่ E กด
ห
E นี่ได้ขวดมาแล้วเห็นปะ
โอ้โหสุดยอด
แล้วไงต่อปาทิ้ง
จะโหนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันให้เปิดตรงนี้ได้แล้วนี่ไงกล่องเขียวๆเนี่ย
อ๋อ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเปิด
ได้เลยได้เลย
ไม่ลำบากเหมือนกันนะเกมเนี้ย
ทาดา
เพชร
อ่าเหมือนต้องเก็บไปครบเพื่อไปเปิดประตูอย่างอื่นครับ
ไป มาแล้วมาแล้ว
ใครมีไรเฟิลเหรอ
เอ้ย
ผมมี เอาทำไมฮอตเป็นอันนั้นน่ะ
เฮ้ยฮอตฮอตกลายเป็นแมงมุม
พี่ผมต้องทำอะไรเนี่ย พี่ผมกินยาเหรอ
แกกินยาอะไรอ่ะ
ยาที่ผสมมา
ไม่อยู่กับพี่นี่ยา
อ้าวแล้วทำไมผม พี่ผมเป็นแมงมุมได้ไง
ไม่รู้เหรอฮอตกบฏ
เอ้ย
ไอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วหายแล้วหายแล้ว
อ่าไม่ใช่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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว พี่จำยาพี่จำขวดยาตรงนั้นได้ไหม
ตรงไหนอะ
ไม่นะ
ตรงหน้าห้องเราอ่ะ
ทำไมอะ
เฮ้ยตัวไหนมีแมงมุมผมต้องใช้
เออ
sniper ในการยิง
นี่หน้าผม
อ๋อ นี่ไงเขามี sniper
หน้าห้องที่เรานั้นเราอะ
มีอีกปะมีอีกปะ
ไม่เจอเนี่ยผมสแกนให้
อ่ะสแกนสแกน
นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนไหนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
แต่เรายังอันนี้ไม่ผ่านเลยนะยังไม่ครบเลยอะ
นี่ปะ นี่ไงเดี๋ยวมันต้องมี sniper เนี่ยผมใช้ sniper อยู่นี่ไง มันบอกว่าให้ใช้ฆ่า
อ่า
spider ด้วย sniper rifle อ่ะ5 ตัวอันนี้ฆ่าไป2แล้ว
นี่ไงใช้สแกนดิ
ฮอตใช้อยู่
เออ
แต่ว่าผมว่าฮอตน่าจะไม่ได้ใช้เห็นฮอตลือ นี่ไง
อ่า
สวย
เฮ้ยมีอีกเสียงอยู่เดี๋ยวนี้นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอตัวใหญ่ตัวใหญ่จัดการมัน
เฮ้ย เออเอาเลย
sniper แล้ว sniper
โอ้ยิงโคตรช้า
จะโดนไหมเนี่ยวันเนี้ย เออเอาที่เอาที่ผมตีให้แล้วยิงโดน
เอ อ เออยิงมัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อ่า มีหลังนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่เร็วเร็วเร็ว
ไหนอะ
ไหนอีกอะ
นี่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  เออ
ยังอยู่ยังอยู่
ไหนวะ
นี่นี่นี่ตรงพี่ตรงพี่เอ้ย
เออพี่อีทตรงพีท
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
เออ
ยิงไม่แม่นเลย
<coughs>
นี่ตรงนี้
มันหายไปไหน
นี่
นู่นนู่นตรงพี่อีทตรงตีพี่อีท
ส่องไฟฉายอยู่เนี่ยเอ
เออ
อ
เออ
ต้องใช้ขึ้น
โอ้ย
scope
ไหนไหน
ต่อไปก็บอกว่าอะไรเนี่ย bathroom เหรอ bathroom กับ bedroom
เออ
ห้องน้ำกับห้องนั่งเล่นเหรอ
เนี่ยพี่มียาสีฟันอ่ะไม่รู้ว่ามันต้องเอาไปใส่ป่ะ
ใครจะแปรงฟันอะไร
ใช
ไม่รู้เนี่ยมันเห่มือนมียาสีฟันเนี่ยพี่ถือมาเนี่ยเนี่ยแต่มันมีข้างบนนะไม่รู้เกี่ยวเปล่าที่มันเหมือนให้วางได้อะข้างบนอะพี่ลองเอาไปวางก่อนดิอะ
ผมมีตะไบ
เนี่ย ได้ปะ
เฮ้ยเสียงอะไรมันเหมือนมีเสียงอะไร activate เลยพี่
นี่ไงพี่วางยาสีฟันเนี่ย
วางแล้วไงต่อ
เออเนี่ยแต่มันเหมือนแบบลองหยิบดูดิเนี่ย มันมีให้วางได้สี่จุดอะไม่รู้ยังไงอะเนี่ยลองดู
มันต้องไปหายาสีฟันมาให้วางให้ครบสี่จุดอะดิงั้นอะ
ไหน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 โอ้นี่ไงนี่ไงนี่
หรอ มีเหรอ
ใช่ไหม
ผม
เออเอามาเอาขึ้นมา
อ่าแสดงว่ามันต้องหาให้ครบสี่อันทางนั้นนะ
อาใส่ละครบยัง
สองแล้วอีกสอง
สองละอีกสองโอเค
ไปเดี๋ยวไปไปหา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 
อ๋อ อ๋อมันก็คือนั่นไง
ยาสีฟันคอเกต
ไม่ใช่
อะไรอะ
อะไร
ยาสีฟันพี่มันไม่ใช่หายาสีฟันมันคือหา อุปกรณ์มันก็คือ iPhone กับกล้องเราไง
ไอโฟนกับกล้องเรา
เอาเหรอ
จำได้ไหมเออห้องนู้นน่ะ ไปดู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 
iPhone
iPhone กับกล้องเรานี่กล้องอยู่นี่
อ่
อ๋อ
กล้องอยู่นี่
า
แล้วคอยก็ได้ไปหยิบ iPhone ในห้องหน่อยนี่นี่ตรงตีนเนี่ยพี่นนท์นี่ตรงนี้นี่
โอเค
อ่า
อ่ะ
มันไม่ใช่ iPhone นะดิแกบอกผิดอ่ะ
มาใส่มาใส่ มันคืออะไร มันคือโทรศัพท์มือถือ
มันคือ ใช่แล้ว
อ่า
อ๋อ
iPhone ไม่มีกล้องแบบนี้
เก่งมาก
โอ้ย
ตรงห้องที่ผมบอกว่าให้พี่นนท์ไปเผาไฟจำได้ไหมห้องมันเล็กใช่ไหม
อ่านี่ได้แล้ว
ซึ่ง
อ๋อ
ผมมียา ผมมียาแปลงร่างเป็นมุมตัวเล็กสามารถมุดเข้าไปในช่องนั้นได้แล้วสามารถเปิดประตูให้พี่ได้
อ๋อ อ่า
ผมมั่ว
อ้าว
งั้นผมขอแปลงร่างนะ
อ่าดิ อ๋อยานะ
อ๋อ เฮ้ยอ่ะ
พี่ก็มียาบ้างอะนะ
มีดิ
จีเนียสปะ
อะไรนะ
จีเนียสผมเปิดไม่ได้รอแป๊บนึงโอเคผมเอาไม้ออกให้พี่อ่ะ
อ่าแล้วไปแล้ว
เปิดประตูได้แล้ว
นี่ไง
โอเค
เอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
นี่ไงห้องน้ำเจอแล้ว
อ่า
เอ้ยแมงมุมแมงมุม นี่ตี
ต่อต่อไปห้องนอนต่อไปห้องนอน
ตี
ผีเรื่องก่อนนะ
อะฮะอะไร
ช่วยด้วย แมงมุมก่อนนะผม
ฮะ
แมงมุมเออ
นี่ถูกไปแล้วถูกไปแล้วถูกไปแล้ว
พี่อียังหาอยู่เลยยังอยู่ยังอยู่แต่ว่ามันอยู่หน้าผม
ถูกไปแล้วถูกไปแล้ว
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะฟาดให้ฟาดให้
พี่อียังหาอยู่เลย
ไม่หาพี่ฟาดให้แล้วไง
ไม่จริงใจ
พี่ฟาดให้แล้ว
เออจะให้รู้แล้ว
อ๋อโอเค กลัวไม่รู้ เฮ้ยนี่ไงก็ตรงนี้ไงเนี่ยรูเบลเลอร์เลยเนี่ยฮัลโหลมาพี่ไปเอง
มา ฮะ
โอ้นี่ข้างบนนี่ไง
เฮ้ยใครเผาพี่อะ
พี่ติดไฟ
ใครเผาพี่
ไม่มีพี่ไปติดศพมัน
ที่ไปติดไฟดิเมื่อกี้
เอาเหรอ
เออ
แล้วขึ้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยพี่โดนเผาอีกแล้วอะ
เอาเอออ่ะดูฮอตขึ้นไปฮอตไม่เป็นไรเลย
อ่ะไหนอะ
อ่ะฮอตขึ้นไปได้ไหม โดดไปอีกเดียวปะ ไม่น่าได้แล้วนะ
พยายามอยู่ อ๋อโอเคเดี๋
ไม่น่าได้นะ
ยวศึกษาก่อน
ต้องโดดทีเดียวปะพี่ว่ามันต้องโดดทีเดียว เออแล้วก็โดดขึ้นไปอีกปะ เอ้ยมันโดดไม่ได้ปะ
ทำไมมันโดดยากอย่างวะ
เอ้ยผมก็เลย
ควบคุม
แป๊บนึง
อ๋อ
โคตรยากเลย
ผมขึ้นมาละ
เออใช่ไหมห้องนอนปะ
ใช่ครับห้องนอนครับ
โอเคไปเปิดประตูให้พี่หน่อย
มงคล
อ๋อ
มงคล
ร้อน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 
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
สุดยอดครับอ๋อต้อง
เนี่ย
ไหนอ่ะ
ผมอีกแล้ว
ผ่านแล้วเนี่ย โอ้น่ะ
แล้วทำไมขึ้นไปกันได้อ่ะ
พี่จะใช้ผมอย่างเดียวเลยอะ
ต้องถึงมือฮอตอีกอะ
ถ้าผมขึ้นไม่ได้อ่ะ เอ้าผมจะขึ้นไปไงอ่ะ
ฮะบันไดดิ
มันต้องไหนไปได้ทางไหนอะพี่
บันไดทางเดิม
บันไดกลางไง
อ๋อ
อ๋อไอเกตเลยนะผมพอเข้าใจละ
อะไร
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
คือสิ่งที่เราวางตอนนี้มันยังไม่ตรงเว้ยคิดว่าปะ
อ้าวเหรอ
มันสลับกันได้หมดเลยตอนเนี้ย
อ่ะเห็นไหม ก็นั่นไงพี่ถึงว่าอยู่
อันนี้เป็น iPhone เหรอ แบบว่ามันจะ happy อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ครับ
อ่ะลองดูดิ
อันนี้ป่าเอาไว้ตรงนี้ดิจระเข้เนี่ยกล้องเอาไว้ตรงที่สามพี่กล้องไว้ที่สาม
ป่ะ ไหน อ่า
ไอคนนั้นเป็นใคร
อ๋อ มันต้องดูรูปพื้นหลังด้วยโอเค
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรอันนี้คือไอ้ที่ใครถืออะไรอ่ะ
นี่ไง ได้แล้วปะ
ใช่ไหม ยังอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยสกรูเหรอ
อ๋อโอเค
อ๋อลูกมันเอามาแกะสลักไงสกรูมาใส่นี่อันที่สองครับ
เออใช่ไหม
สกรูมาใส่ที่สองมันจะแกะสลัก อ่านี่ไง
นี่ไงผ่านแล้ว
โอ้โห โถเอ้ย
โอ้โหเป็นไง ถ้าผมไม่เอะใจนะ
นี่ไง โอเค
ก็คือแค่นี้เองโอเค
แค่นี้เอง
อ่าครับทุกคนต่อไป
แต่หากันนานมากต่อไปก็คือหมดแล้วปะ
หมดแล้ว ใช่ไป
ไปประตูวาร์ป ใช้หัวสมองเยอะอยู่นะเกมนะก็ไม่ได้ง่าย
ใช่
แต่ก็ไม่ยากเท่าวีไวเฮีย
ก็ได้
อ่า
<laughs> เอ้ยอะไรอ่ะ
แมงมุมยักษ์
อุ้ยแมงมุมแมงมุม
สุดยอด
โอเค
เดี๋ยวรอตัวเต็มออกมาแล้ว
จะซื้อมาเล่นเหรอ
เราจะ
ไม่ซื้อมาเล่น
รอดูคนอื่นเล่นครับ
เออ
แล้วก็ดีใจกับเขาด้วย
เดี๋ยวถ้าคนดู คลิปเนี้ยแล้วบอกว่าแบบอยากดูอ่ะโอเคเดี๋ยวจะซื้อมาเล่นให้ดู
เฮ้ย
ใช่
เพราะว่ามันก็ราคาก็ประมาณ300กว่าบาทอยู่นะก็อาจจะเป็นตัวเลือกแบบ
200 กว่าบาท 200กว่าบาท
สำหรับบางคนที่แบบว่าเอ้ยเขาอยากดูก่อนน่ะ
อ๋อ ว่าจะเล่น
ว่ามันน่าเล่นไหม
ว่าน่าเล่นไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เออโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันในเกมหน้าแล้วกันเกมนี้ก็ประมาณนี้มันก็มีจุดที่มันไม่มียากเลยนะแต่ว่ามันต้องแบบสังเกตและคิดเยอะมาก
โอเค ได้
เกมเนี้ย
นี่ขนาดเล่นกันสามคนนะ
ก็คือว่าถ้าใคร ใช่ถ้าใครสังเกตแบบเอาจริงๆมันก็ไม่ยากหรอกถ้าเราขยันสังเกตหน่อยๆอะนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะยากขนาดนี้ไงคิดว่ามันเป็นแบบเกมแมงมุมธรรมดาไง
อ่านึกว่าแบบไล่
ไปดูภาคแรกที่ช่อง
ช่องอะไรครับ
ไปดูภาคแรกที่ช่อง Harrod Hot ได้เลย
อ่า
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้
อ่าโอเค
ที่ description
โคตรนานแหละภาคแรก
โอเคครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน
โอเค บ๊ายบาย
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ
If it don't involve money, then I don't accept.